สวัสดีค่ะชลัคนาราศีธนูมาพบกับการดูดวงประจำเดือนเมษายน 2568 ชาวลัคนาราศีธนูและก็ราศีธนูในเดือนเมษายนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีก็ยังคงอยู่ตรงราศีพฤษภนะ ตรงนี้ก็เป็นภพ อริของชาวธนู แล้วก็ได้มาตรฐานเป็นเกษตรสลับเรือนกับเจ้าเรือนเขาก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดไปอุดอยู่ตรงภพพันธุแล้วก็ร่วมกันกับดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์แล้วก็พระอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนเนาะ ก็ในเดือนนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวคนในบ้านคนในช่องของเรานะติดต่อกับคุณแม่ติดต่อกับ ครอบครัวเนี่ยไปมาหาสู่หรือว่ามีข้อมูลข่าวสารที่จะต้องพูดคุยกันช่วยเคลียร์กันนะ แล้วก็หรือบางทีก็เกี่ยวกับในเรื่องของการปรับปรุงบ้านช่องรีโนเวทบ้านทำให้บ้านดูดีขึ้นอย่างเงี้ยหรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของ หาที่อยู่ใหม่ซื้อบ้านใหม่นะชาวธนูในเดือนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ หรือว่าทางบ้านมีปัญหาแล้วเราเข้าไปช่วยแก้ไขนะทีเนี้ยแต่ต้องระวังอย่างหนึ่งการสื่อสารกับคนในบ้านก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งการเข้าใจผิดกันได้ง่ายมีวิวาทะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ คือต้นเดือนเนี่ยดูชีวิตยุ่งเหยิงหลายๆอย่างนะมันมีต้องเคลียร์นู่นเคลียร์นี่หลายๆอย่างถึงแม้ว่าจะต้องติดต่อกับครอบครัวติดต่อกับคนในที่ทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆดูจะเหนื่อยๆหน่อยแต่พอหลังวันที่14เนี่ยมีตัวช่วยเข้ามา1ตัวก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสำหรับชาวธนูเนาะก็เข้ามาอยู่เป็นมหาอุดภพปุตตะแต่ดาวเจ้าเรือนปุตตะเข้าไปอยู่มรณะนะก็คือการควบคุมเรื่องของลูกหลานบริวารในเดือนนี้ลูกหลานบริวารหลัง ไม่ใช่หลังหรอกก็คือตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเข้าไปอยู่ภพมรณะตั้งแต่วันที่1เลยนะทั้งเดือนเนี่ยก็แปลว่าการสื่อสารกับลูกหลานบริวารอาจจะต้องมีปัญหานิดนึงนะแต่ว่า มันมีตัวช่วยอย่างดาวพระอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ถึงแม้มีปัญหาก็จะมีคนช่วยเคลียร์เนาะ คนที่มีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าหรือว่า คนที่มีอายุมากกว่ามาช่วยเคลียร์ปัญหาให้ถ้าเกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะ แล้วก็อย่างผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้มันมีปัญหามาตลอดเลยแหละเราอยู่เฉยๆเราก็เหมือนกับเราผิดอะไรทำรู้สึกว่า ถูกจับผิดตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นแต่เดือนนี้ หลังวันที่14เนี่ยคือเหมือนมุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานเรา ดูเราดีขึ้นมองเราดีขึ้นนะแล้วก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานอันนั้นจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่า การสั่งการอะไรบางอย่างให้เราทำงานแทนไม่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของส่วนตัวก็ได้นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นญาติกันให้ทำงานแทนอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นในที่ทำงานก็อาจจะหมายถึงหัวหน้างานสั่งการให้เราทำงานแทนเขาอะไรเงี้ยคือได้รับมอบหมายได้รับอำนาจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะในเดือนนี้ก็จะมีในเรื่องของโอกาสเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นสำหรับชาวธนูนะแต่ทีเนี้ยด้วยดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยยังอยู่ในมุมอริอยู่ก็อย่าไปคาดหวังบางทีเราทำความดีเพื่อความดีเนาะแล้วก็ใช้ศักยภาพความสามารถของเราให้เต็มที่บางทีเราทำไป200ก็อาจจะ ดีดกลับมาชื่นชมให้เราสัก50ก็ไม่เป็นไรนะให้ทำใจเพราะว่าอีกมุมนึงอีกดาวหลายๆดวงอยู่ในมุมที่เราก็ไม่ได้รับการชื่นชมเท่าไหร่นะแต่ว่ามีดาวพระอาทิตย์เนี่ยแหละนะถึงแม้ว่า มันก็จะเป็นตัวเดียวที่จะแบบ ส่งเสริมสนับสนุนมีคนชื่นชมอยู่บ้างแต่ก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับชาวธนูนะหลังที่14เนี่ยได้รับการชื่นชมได้รับการยอมรับแน่ๆนะคะแต่ว่าจะให้ดีก็เดี๋ยวรอเดือนหน้านะพฤหัสย้ายก่อนอันนี้ก็ อีกมุมหนึ่งที่มันจะเข้ามาช่วย ให้มุมมองที่คนอื่นมองเราให้ดีขึ้นไปยิ่งกว่านี้นะ เดือนนี้ก็ให้ดาวพระอาทิตย์เข้ามาชื่นชมหนึ่งดวงก่อนก็ยังโอเคนะ ดีกว่าที่ก่อนหน้านี้ถึงแม้จะทำอะไรไปก็เหมือนกับหายจ่อยหายจอมไปเลยนะตกน้ำแล้วก็หายไปเลยเนี่ยมองไม่เห็นถึงเรื่องของความดีที่เรา สามารถที่เราที่พยายามที่จะทำอยู่อะไรเงี้ยความสามารถที่เรา พยายามช่วยเหลือคนอื่นหรือว่า support ทีมงานอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีจุดที่แบบเขามองไม่เห็นบ้างแต่ในเดือนนี้อย่างน้อยก็มีดาวพระอาทิตย์นะที่มองเห็นในเรื่องของความสามารถศักยภาพของเจ้าชะตานะมาดูในแต่ละเรื่องกันในเรื่องของการเงินนะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระเสาร์ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ตรงราศีกุมภพที่3เนาะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนของเขาเองก็คือดาวพระราหูเนี่ย ไปอยู่ตรงราศีมีนนะแล้วก็ไปร่วมกันกับ ดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ตรงนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะสำหรับ ชาวธนูนะในเรื่องของการเงินการทองในเดือนนี้ก็ ต้นเดือนนะมีดาวพระพุธเข้ามาร่วมด้วยกับดาวเจ้าเรือนการเงินที่อยู่ในภพสหัชชะนะพุธกับเสาร์คู่นี้เป็นคู่สมพล ในเรื่องของการเงินการทองถ้าเกิดใครเป็นเซลล์หรือว่าเป็นนักการตลาดนักขายที่มันต้องมีค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเรื่องเงินทองทองช่วงต้นเดือนเนี่ยสามารถเอะอะปิดการขายเอะอะปิดการขายก็ปิดการขายได้แต่เรื่องเงินที่จะเก็บได้บางทีมันก็อาจจะแบบไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคอยู่ขวางๆอยู่บ้างนะแต่ว่ายังไงก็เดือนนี้เรื่องของการเงินก็คล่องกว่าเดือนที่แล้วนะแล้วก็ยิ่ง หลังวันที่14เป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะเนี่ยเข้ามาอยู่ในมุมปุตตะนะ เกณฑ์ดีๆยังมีตัวช่วยเข้ามาเงินสมมุติว่าปิดการขายตั้งแต่ต้นเดือนปิดแล้วมันยังเก็บเงินไม่ได้หลัง14ก็ทยอยเก็บเงินก็ได้นะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ในเดือนนี้เรื่องของการเงินรายได้มีเข้ามาหลายทางละมีช่องทางถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างก่อนที่จะได้รับเงินก็ต้องแก้ไขต้องไปเจอปัญหาก่อนเนี่ยแล้วก็สุดท้ายมันก็ได้ตังค์แหละแต่ว่า ชาวธนูต้องระลึกถึงเสมอว่าในช่วงจังหวะนี้ต่อให้มีรายได้เข้ามาอาจจะต้องมีรายจ่ายเป็นเงาตามตัวเนาะก็บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีกันแล้วกันนะคะแต่อย่างน้อยข่าวดีก็คือมันมีรายได้เข้ามาในเดือนนี้เนาะ ในเรื่องของการลงทุนทำอะไรอยู่เนี่ยมันก็มีผลประโยชน์ผลกำไรเกิดขึ้นนะแต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่ต้องลงทุนอะไรนะดูให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจกันแล้วกันเนาะ มาดูในเรื่องของการงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวธนูเนี่ยก็คือดาวพระพุธดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะในเดือนนี้ก็โคจรอยู่ในภพสหชะในช่วงวันที่1ถึง11หลังวันที่11เข้าไปอยู่ในภพพันธุเกี่ยวข้องกันในเรื่องของเอกสารต่างๆค่อนข้างมีปัญหาในเดือนนี้นะการสื่อสารพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวัง แล้วก็อาจจะมี ศัตรูที่มองเห็นซึ่งหน้าคนที่จะต้องมาจับผิดเราซึ่งหน้าเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองด้วยเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพมรณะ พระอังคารเนี่ยเป็นดาวสายบู๊แล้วก็เกี่ยวกับอารมณ์พอไปอยู่ในมุมอับเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนิดก็ตามเนี่ยก็ อาจจะทำให้เราคิดอะไรที่แบบว่าคิดสั้นๆนะบางทีไปปะทะกับเขามันไม่คุ้มอ่ะเพราะฉะนั้นเวลามันมีปัญหาต้องไปวิวาทะอะไรกับใครอะเรื่องของอารมณ์พยายามเบรกตัวเองหน่อยนะเพราะว่าดวงเราไม่ค่อยดีว่างั้นเถอะนะไปเจอเข้าไปก็กลายว่าแทนที่เราอาจจะถูกอยู่ดีๆอ่ะเกิดผู้หลักผู้ใหญ่มาสอบถามอะไรกันไปเนี่ยกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนผิดซะอย่างนั้นนะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเอาไว้ในเรื่องของอารมณ์การสื่อสารคำพูดคำจากับเพื่อนร่วมงานต่างๆนะแล้วก็ อย่างน้อยการทำงานในเดือนนี้ ก็มีจุดที่ได้รับการยอมรับหลังวันที่14เนี่ยการยอมรับอะไรต่างๆเนี่ยก็มีให้เห็นนะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถ เด็กๆลูกน้องบริวารอะไรต่างๆก็ รู้สึกจะ ช่วยกันสนับสนุนในการงานของเราละแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามุมที่ดาวของตัวเองไปอยู่ในมุมอริยังไงก็ระมัดระวังการแสดงออกการสื่อสาร ที่เรามีกับเพื่อนร่วมงานด้วยกันแล้วกันนะแล้วก็ งดปะทะอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ระวังการจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ให้ระลึกเสมอเพราะดาวพฤหัสนี่ยังไม่ย้ายถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีดาวพระอาทิตย์เข้ามาช่วยได้มีรับการคำชื่นชมยินดีในเรื่องของความสามารถศักยภาพในการทำงานก็แล้วแต่นะแต่ว่าภาพรวมมันก็ยังอยู่มุมที่แบบถูกจับผิดอยู่ในเรื่องของการทำงานนะสำหรับ ชาวธนูเนาะแล้วก็เอกสารเนี่ยตรวจเช็คให้ดีทำด้วยความรอบคอบนิดนึงนะ ความรักก็ต้องระมัดระวัง ในเดือนนี้ถึงแม้ว่าดาวคู่ครองคนรักอย่างดาวพระพุธเนี่ยมันอยู่ในมุมไม่ได้เสียหายหรอกแต่ว่าพอหลังวันที่11เนี่ยมันดาวพระพุธเนี่ยเข้าไปร่วมกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระราหูเนาะแล้วก็ถึงแม้จะได้คู่ธาตุน้ำอย่างดาวพระศุกร์ก็ตามในเดือน ดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำได้อสิทธิธาตุน้ำแต่พระพุธอยู่ตรงนี้ได้เป็นตำแหน่งเป็นนิจอารมณ์ของคู่ครองอาจจะไม่เสถียรขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะมันอาจจะทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งกันจากคำพูดก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาจะสื่อสารจะพูดคุยกับคู่ครองคนรักของเราก็ระมัดระวังคำพูดระมัดระวังวาจาของตัวเองด้วยกันแล้วกันนะ แล้วก็คนโสดจริงๆช่วงนี้มันมีคนเข้ามาเยอะนะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนั่นนี่นั่นแต่ว่าคนเข้ามาช่วงนี้ก็ให้ คนชาวธนูระมัดระวังความสัมพันธ์นะตรวจเช็คให้ดีว่ามาคนที่เข้ามามีปัญหาอยู่หรือเปล่ามีคู่อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมาพร้อมปัญหาหรือเปล่าเนี่ยก็ คบหาด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันสำหรับเพศตรงข้ามสำหรับคนโสดเนาะแล้วก็สุขภาพระมัดระวังสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เดือนนี้แถมไปก็คือสุขภาพของ ลูกหลานบริวารด้วยนะอันนี้ให้ดูแลคนใกล้ชิดด้วยกันละกันสำหรับชาวลัคนาราศีธนู สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ